สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง More Armor นั่นเอง โดยในช่วงเรื่องราวของชุดเกราะแนวนี้นะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะ ที่เป็นคลิปของชุดเกราะของชาว mandalorian หรือว่าชุดเกราะ mandalor นั่นเอง และทีนี้เนี่ยถ้าเราจะมาโลดแล่นในจักรวาล Star Wars ก็เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับที่จะไม่พูดถึงชุดเกราะของ Darth Vader นั่นเอง แน่นอนนะว่ามันเป็นชุดเกราะที่ทั้งน่าเกรงขาม น่าหวาดกลัวและโคตรจะเท่ ซึ่งบางคนเนี่ยจะรู้แค่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกของมันนะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมจะมาเจาะลึกข้อมูลของชุดเกราะสีดำนี้ที่ใครเห็นก็ต่างหวาดกลัว และต้องยอมศิโรราบต่อหน้าชายที่อยู่ในชุดเกราะ และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ และอยากสนับสนุนช่องเรา คุณก็สามารถทำได้ที่ระบบ Membership เพื่อรับยศที่ท่านต้องการ และนำไปประดับใน Discord ของช่องเรา และนอกจากนั้นคุณจะได้รับสิทธิ์รับชมคลิปวิดีโอของเราก่อนใคร รวมไปถึงรู้ความเคลื่อนไหวของช่องเราแบบ Exclusive หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถเข้ามากดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ในช่องเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำแล้วหรือทำอยู่กระผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริง และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอเกริ่นและก็พูดถึงข้อมูลเบื้องต้นของชุดเกราะดำนี้กัน สำหรับชุดเกราะนี้เนี่ยก็ตามชื่อผู้สวมใส่เลยนะครับก็คือ Darth Vader Armor หรือว่าชุดเกราะของ Darth Vader ผู้ที่เป็น Sith Lord ไซบอร์กสุดทรงพลัง และชุดเกราะนี้โคตรจะ Exclusive เลยนะครับเพราะถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อให้ Darth Vader ใส่โดยเฉพาะ โดยความที่ตัวของมันเนี่ยเป็นทั้งชุดเกราะที่ป้องกันอันตราย และเป็นสิ่งที่ทำให้ Darth Vader สามารถมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้ หลังจากที่พี่แกเนี่ยได้ไปดวลกับโอบิวันเคโนบีและก็โดนตัดแขนตัดขาบนดาวมุสตาฟา รวมไปถึงโดนไฟคลอกด้วย โดยที่ตัวชุดเกราะเนี่ยนอกเหนือจากการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยตัวของมันยังเป็นสัญลักษณ์หรือว่าสิ่งที่สร้างความหวาดกลัวในยุคของจักรวรรดิกาแล็กติก คือเมื่อเฮแกได้สวมชุดเกราะนี้และไปเยือนที่ไหน ที่นั่นก็จะมีแต่ความกลัว ไม่ใช่ว่าชุดเกราะนี้มันน่ากลัวแต่ว่าเฮียแกเนี่ยไปทำวีรกรรมต่างๆไว้มากมายที่โหดร้าย จนเป็นที่กล่าวขานว่าชายในชุดเกราะสีดำนั้น เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว และคือแค่ได้ยินเสียงหายใจของเฮียแกที่เป็น iconic เนี่ยศัตรูก็ต่างกลัวจนหัวหด
That doesn't look good. It isn't. It's him.
แต่เมื่อพอ Darth Vader ได้สิ้นใจลงในเหตุการณ์ Battle of Endor ตัวชุดเกราะนั้นก็ถูกเผาไปพร้อมๆกับร่างของ Darth Vader แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ยังคงมีหมวกเกราะที่หลงเหลืออยู่จากการเผาไหม้ และได้ตกไปอยู่ในการครอบครองของไคโลเรน จอมทัพแห่ง First Order หรือว่าปฐมภาคี ผู้เป็นหลานชายของ Darth Vader โดยตรง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเกริ่นแบบอุ่นเครื่อง ต่อไปนี้ก็จะเป็นประวัติของชุดเกราะนี้แล้วนะ ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะว่าชายผู้อยู่ใต้ชุดเกราะนี้คือใคร ผมจึงขออนุญาตกระโดดมาในไทม์ไลน์ที่ชุดเกราะนี้เริ่มมีปรากฏเลยนะครับ นั่นก็คือในช่วงสงครามโคลนนั่นเอง ในตอนนั้นก็มีอาโซกาทาโน โอบิวันเคโนบี และก็ anakin skywalker ผู้ที่จะกลายมาเป็น darth vader ในเวลาต่อมา โดยที่พวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เข้าไปยังโลกของเทพมอร์ติส และได้พบเจอกับครอบครัวของเทพมอร์ติสทั้งสามคน ได้แก่พ่อ ลูกชาย และลูกสาว โดยที่เทพมอร์ติสพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจหรือว่ามี Force ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เทพมอร์ติสผู้พ่อเนี่ยก็เชื่อว่า anakin skywalker นั่นคือผู้ถูกเลือกตามคำทำนาย และเพื่อความมั่นใจทั้งสามคนจึงสร้างบททดสอบให้กับ anakin skywalker เพื่อให้แน่ชัดว่าตัวเขานั้นเป็นบุคคลในคำทำนายจริงหรือไม่ จน anakin ได้มาเผชิญหน้ากับเทพมอร์ติสผู้เป็นลูกชาย ตัวเขาเนี่ยได้เสนอที่จะแสดงนิมิตให้ anakin ได้เห็น ซึ่งอนาคตที่เขาได้เห็นเนี่ยมันก็ถูกต้องทุกประการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความทรมานของแพทเม่ การล้มตายของเจได หรือว่าการดวลกับโอบิวันเคโนบีผู้เป็นอาจารย์ ซึ่งนิมิตนั้นก็ได้จบลงด้วยภาพของ anakin ภายใต้หมวกเกราะสีดำที่น่าเกรงขาม โดยที่ภาพเหล่านั้นจะเป็นชะตากรรมที่ anakin skywalker จะต้องพบเจอ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับเทพมอร์ติสผู้พ่อก็รู้สึกไม่โอเคนะว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่ดีนะมัน spoil ก็เลยจัดการลบความทรงจำของ anakin skywalker ให้ลืมสิ่งที่เขาได้พบเห็นในนิมิต และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับมาในช่วงของ Star Wars ภาคที่สาม ในภาค Revenge of the Sith ในตอนนี้ anakin ก็ได้ถลำเข้าสู่ด้านมืด โดยคำเชื้อเชิญของดาร์ธซีเดียส ในตอนนั้นเลยครับก็เป็นตอนที่ anakin ได้รับนามใหม่ในฐานะของ Sith Lord ที่มีชื่อว่า darth vader ในตอนนั้น darth vader ได้ถูกส่งไปยังดาวมุสตาฟา และได้ดวลกับอาจารย์เจไดคนก่อนของเขาอย่างโอบิวันเคโนบี ผลของการต่อสู้นั้นคือ darth vader แพ้อย่างหมดรูป และได้เสียแขนซ้ายไปพร้อมกับขาทั้งสองข้างเพราะว่าอยากหมายลอง หลังจากที่โดนโอบิวันสอยเวเดอร์ก็ได้ร่วงลงมาสู่พื้น โดยที่บนดาวมุสตาฟาเนี่ยก็มีความร้อนสูงมาก มีสายธารลาวาไหลหลั่งอยู่ ตัวเขาเนี่ยร่วงลงไปใกล้ๆบริเวณนั้นพอดี และด้วยความร้อนมันก็ได้แผดเผาร่างกายของ anakin จนเกลี้ยง แต่ถ้าจะให้เกลี้ยงเกลากว่านั้นเนี่ยก็คงต้องใช้ KAÏ GROOMING เครื่องเล็มขนที่จะช่วยคุณดูแลรักษาจุดซ่อนเร้นได้อย่างดีเยี่ยม แถมยังมากับดีไซน์และกระทัดรัดสีดำเท่บาดใจ แต่ไม่บาดใครแน่นอน เพราะว่าเจ้าเครื่องไข่ของเราเนี่ยใช้นวัตกรรม SafeTech ที่เมื่อเราเล็มขนไปแล้วเนี่ยก็จะไม่บาด แถมไม่แสบไม่คัน คือปกติถ้าเราใช้มีดโกนเนี่ยนะครับ มีดนั้นจะโดนกับผิวหนังเราโดยตรง ทำให้เกิดการระคายเคืองหรือเกิดการคันได้ แต่ถ้าใช้ KAÏ GROOMING ปัญหานั้นจะหมดไป ส่วนตัวผมได้ลองใช้แล้วนะครับ คือใช้ง่ายมากๆ สามารถถ่ายเร็วๆแบบไม่ต้องกลัวบาดได้เลย และสำหรับบรรดาท่านชายที่ฟังอยู่ในตอนนี้นะครับ อย่าคิดว่าการดูแลร่างกายตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องของผู้หญิง เพราะว่าผู้ชายอย่างเราก็สามารถทำได้ เริ่มต้นด้วยการดูแลขนของเราเนี่ยแหละครับ เวลาเราไปเตะบอลมาเล่นกีฬาหรือว่าเหงื่อออก ขนต่างๆตามร่างกายที่มันเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องอายใช้ไปเลยปืดๆ และ KAÏ Grooming เนี่ยนะครับก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเลยสำหรับคนที่จะเริ่มดูแลรักษาร่างกายตัวเอง เพราะว่าบางคนเนี่ยจะไปเริ่มจากการใช้มีดโกนนะครับทีนี้นะครับคันโคตรๆโดยที่ KAÏ Grooming เนี่ยใบมีดจะไม่ได้เป็นเหล็กแต่ว่าจะเป็นพรีเมียมเซรามิกไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมแถมกันน้ำด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากลองนะครับผมก็มีโปรดีๆให้กับชาวช่อง rzv ได้รับรู้กัน ในวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นี้ KAÏ Grooming ก็จะมีโปรพิเศษลดท้ายปี เหลือแค่เพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และพิเศษยิ่งไปกว่านั้นอีก ในคืนที่ สิบสอง ธันวา เวลาเที่ยงคืนถึงตีสอง KAÏ Grooming ก็จะลดราคาลงไปอีกขั้น เหลือแค่ราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นอ๋อและช่วงธันวานี้เขาแจกสติกเกอร์ไข่สุดคูลด้วยนะครับ สามารถเอาไปแปะเคสคอมพิวเตอร์หรือว่าเจ้า KAÏ Grooming ได้เลย ยังไงก็สามารถไปเลือกดูเลือกหากันได้ในลิงก์ใต้ description เลยนะครับ ถ้าชักช้าระวังของหมดนะครับ แล้วก็ระวังของปลอมด้วย ถ้าอยากได้ของแท้ต้องตามลิงก์ใต้ description นี้ไปเท่านั้นนะ โอเค แล้วเราก็มาว่ากันต่อ และในตอนที่ Darth Vader โดนแผดเผา โอบิวันเคโนบีก็ได้แต่เฝ้ามอง anakin กำลังโดนฌาปนกิจ และเดินจากไป โดยที่โอบิวันนั้นก็ไม่รู้เลยนะครับว่าดาร์ธซีเดียสอาจารย์คนใหม่ของ Darth Vader ได้เข้ามาช่วยเหลือ Darth Vader อย่างทันท่วงที และได้สั่งให้นักวิทยาศาสตร์สร้างชุดเกราะพิเศษให้กับ Darth Vader พร้อมกับการผ่าตัดร่างกายใหม่ โดยที่ผลของการผ่าตัดนั้นก็ทำให้ Darth Vader จะต้องใช้เครื่องหายใจอย่างถาวร ซึ่งเป็นผลจากการถูกไฟแผดเผา รวมไปถึงได้รับการปลูกถ่ายแขนขาจากกลเพื่อมาแทนที่ส่วนที่ถูกตัดขาดไป ทำให้ตัวของเขาเองนั้นเปรียบเสมือนไซบอร์กที่ขาดชุดเกราะนี้ไม่ได้ และต้องใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงหรือว่าเครื่องช่วยพูด เพื่อทำให้เขานั้นสามารถพูดได้สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมกับทำให้ซุ้มเสียงของเขานั้นดูน่าหวาดกลัว และทีนี้เราก็มาดูกันนะว่าชีวิตภายใต้ชุดเกราะของ Darth Vader นั้นจะเป็นเช่นไร โดยที่เขาก็ได้สวมใส่ชุดเกราะนี้ด้วยความทรมานเป็นระยะเวลานับสองทศวรรษ จนกระทั่งเขาก็ได้รับการไถ่บาปและจากโลกนี้ไป และในตอนแรกที่ Darth Vader ได้สวมใส่ชุดเกราะนี้ เขาเกลียดมันเป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับชุดเกราะนี้มาเป็นเวลา ห้า ปี เขาก็เริ่มยอมรับมัน เพราะว่าชุดเกราะนี้มันสามารถ boost โทสะและเพิ่มพลังด้านมืดได้จากความเจ็บปวดที่ร่างกายเขาได้รับ ในทุกครั้งที่เขาต้องสวมเกราะ และก็ในการต่อสู้ครั้งแรกหลังจากที่ Darth Vader ได้สวมใส่ชุดเกราะนี้นะครับ ชุดเกราะนี้เนี่ยก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก หลังจากที่เขาได้ไปต่อสู้กับพวกเจไดทำให้ตัวเขานั้นพิการและไม่สามารถใช้ขาซ้ายได้ รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ส่วนกลางก็เสียหาย และในตอนนั้นเอง Darth Vader ก็ได้งัดหนึ่งใน skill ที่เขาเนี่ยเชี่ยวชาญมากที่สุด คือ skill งานช่าง คือจำกันได้ไหมครับว่าเฮียแกตอนเด็กๆเนี่ยสามารถสร้างหุ่นยนต์ ซี ทรี พี โอ ได้เลยนะ และด้วยความสามารถนั้นทำให้ Darth Vader ได้นำชิ้นส่วนของหุ่นร้อยเนี่ยมาประดิษฐ์และก็มาโมกับชุดเกราะของตนเอง และอัปเกรดชุดเกราะทำให้เขานั้นสามารถเอาชนะเจไดไปได้ และหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในครั้งนี้ Darth Vader ก็ได้กลับไปยังดาวคอรัสซัง ซี ดี เอส ที่ได้รู้ข่าวเนี่ยก็ได้อนุญาตให้ Darth Vader นั้นสามารถดัดแปลงชุดเกราะของเขาได้อย่างเต็มที่เลยทำให้ Darth Vader ก็ได้โมชุดเกราะของตนเอง และก็มีชุดเกราะสำรองไว้บนยานของตัวเองอย่างน้อยหนึ่งชุด เพื่อจะให้การขับขานชุดเกราะพังเหมือนกับภารกิจที่แล้ว และก็ในเหตุการณ์ช่วงซีรีส์โอบิวัน เก้า ปีก่อนยุทธการยาวิน Darth Vader ก็ได้มีโอกาสดวลกับอดีตอาจารย์ของเขาอีกครั้ง อย่างโอบิวันเคโนบี ในการดวลตอนนั้นเนี่ยโคตรมันเลยนะครับ แนะนำให้ไปหาดูกันนะในซีรีส์โอบิวัน และในช่วงสุดท้ายของการดวล โอบิวันได้ทำลายแผ่นหน้าอกของเวเดอร์ พร้อมกับผ่าหมวกครึ่งหนึ่งของเขาออกทำให้โอบิวันได้เห็นใบหน้าของผู้เป็นศิษย์ของเขาอีกครั้งสำหรับ fight นั้นโอบิวันเคโนบีก็เป็นผู้ชนะ แต่กับการตัวเขานั้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความเศร้า และต้องทำใจว่า anakin skywalker ผู้เป็นศิษย์รักของเขาได้จากไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เพียง darth vader เท่านั้น และถึงแม้ว่าโอบิวันจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ยนะครับ ตัวเขานั้นก็ทำใจที่จะสังหาร darth vader ไม่ได้ และก็เดินจากไป และก็ skip มาในอีกช่วงนะครับ ในช่วง Star Wars Rebel สาม ปีก่อนยุทธการยาวิน darth vader ก็ได้กลับมาเผชิญหน้ากับลูกศิษย์ของเขา อย่างอโซกาทาโนในวิหารซีดแห่งหนึ่ง ในการดวลก็เหมือนเดิมนะครับ darth vader พลาดพลั้งทำให้หมวกเกราะของเขานั้นเสียหาย พร้อมกับเปิดเผยใบหน้าและเสียงที่แท้จริง ภายใต้ชุดเกราะ และในการดวลครั้งนั้น darth vader ก็สามารถรอดชีวิตมาจากวิหาร ถึงแม้ว่าร่างกายจะอ่อนล้าและหายใจไม่ออกก็ตาม และก็ไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้นในช่วง Empire Strikes Back darth vader ก็ได้ไปดวลกับ luke skywalker ผู้เป็นลูกชาย ในตอนนั้น luke skywalker ผู้ด้อยประสบการณ์ ก็สามารถสร้างความเสียหายเล็กน้อยให้กับชุดเกราะของ darth vader ได้ จนสุดท้ายเวเดอร์ก็ได้ตัดมือของลูกชายบังเกิดเกล้าทิ้งซะ แต่จนแล้วจนรอด luke skywalker ก็สามารถหนีพ้นไปจากเงื้อมมือของ darth vader จนได้ และหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปนะครับมาในภาค Return of the Jedi บน Death Star ดวงที่สอง darth vader ก็ได้ดวลกับ luke skywalker อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้นี่แหละครับจะเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งสองดวลกันต่อหน้า Emperor Palpatine และทางด้าน luke skywalker ที่ไปฝึกปรือวิชาจนแก่กล้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำการตัดมือของพ่อบังเกิดเกล้าอย่าง darth vader เป็นการล้างแค้น อันนี้เราเล่นนะครับ มันเป็นการต่อสู้เฉยๆเนาะ โดยที่ในส่วนของมือที่ darth vader ถูกฟันทิ้งไปเนี่ย มันก็จะมีถุงมืออยู่นะครับ และมันก็ร่วงหล่นหายไป ซึ่งผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์นี้เป็น legend นะไม่ใช่ canon ใครที่ฟิตๆหรือว่าแม่นๆในเหตุการณ์ช่วงนี้เนี่ยก็สามารถมาบอกกันได้นะ ซึ่งเศษส่วนถุงมือของ darth vader ที่ถูกฟันและร่วงหล่นหายไปเนี่ยมันก็ได้กลายมาเป็นไอเทมเชิงสัญลักษณ์ที่ใครหลายคนก็ต่างใฝ่หา และหลังจากที่ darth vader พ่ายแพ้และโดนลูกชายตัดมือ darth vader ก็ได้เห็นลูกชายโดนพาลปาทีนเนี่ยใช้ Force Lightning ทรมานต่อหน้าต่อตา เวเดอร์ที่เห็นลูกชายทุกข์ทนทรมานไม่ได้เนี่ยจึงได้กลับมาสู่ด้านสว่าง และจับพาลปาทีนโยนลงไปในเตาปฏิกรณ์ด้วยผลของการที่ darth vader ได้ฝ่า Force Lightning เพื่อไปช่วยลูกชาย ก็ทำให้ชุดเกราะของ darth vader ที่มีระบบคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่เนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักจากสายฟ้าที่เป็นจุดอ่อนที่สุดของชุดเกราะ นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไม darth vader ไม่ใช่ Force Lightning เพราะว่ามันอันตรายต่อตัวเขาเองด้วย และเมื่อตัว darth vader ได้รู้ว่าชีวิตของเขากำลังสิ้นสุดลง เขาก็ได้ร้องขอให้ luke ผู้เป็นลูกชายถอดหมวกเกราะของเขาออกเพียงเพื่อหวังที่จะได้เห็นหน้าของลูกชายด้วยตาของตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย และหลังจากนั้น darth vader ที่ได้กลับมาสู่ด้านสว่างและกลายมาเป็น anakin skywalker อีกครั้ง ก็ได้สิ้นใจลง ซึ่งร่างและชุดเกราะของเขาเนี่ยก็ถูกเผาอยู่ที่ดาวเอนดอร์ โดยที่มันจะนำไปสู่หัวข้อต่อไปนั่นก็คือเศษซากของชุดเกราะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าชุดเกราะของ Darth Vader ก็ถูกเผาไปพร้อมกับร่างของ anakin skywalker แต่ทว่ามันก็มีบางส่วนที่ไม่ได้ถูกเผาไปอย่างสมบูรณ์ นั่นก็คือหมวกเกราะของ Darth Vader ซึ่งก็ได้ตกไปอยู่ในความครอบครองของหลานชายอย่างไคโลเรน โดยที่ไคโลเรนผู้เป็นหลานชายเนี่ยก็ฝักใฝ่ด้านมืด และเข้าร่วมกับปฐมภาคี ตัวของไคโลเรนนั้นได้เก็บหมวกเกราะของ Darth Vader ไว้ในห้องส่วนตัว เพื่อใช้ปลุกความเบียวในตัวเอง อันนี้คือถึงแม้ว่าผมจะพูดอย่างนี้นะครับ ในช่วงแรกที่ผมได้ดู Force Awakens เนี่ย คือตอนที่เฮียแกเบียวหน้ากากเวเดอร์เนี่ยคือแบบเออเราเนี่ยก็น่าจะพอๆกับไคโลเรนละมั้งทำไงได้ก็หน้ากาก Darth Vader มันเท่ และก็ชะตากรรมของหมวกเกราะนี้ล่าสุดเลยนะครับ ก็มาอยู่ในภาค Rise of Skywalker ในฉากที่เรย์ skywalker และไคโลเรนเนี่ยได้ดวลกันแบบบลูทูธ ทางเรย์ก็เผอิญอยู่ในห้องเก็บหมวกของเวเดอร์พอดี ส่วนไคโลเรนก็อยู่ที่คิจิมิซิตี้อ่านผิดขออภัยนะ และในระหว่างการดวลทั้งสองก็ได้บังเอิญนะไปฟันแท่นเก็บหมวกของเวเดอร์พอดีทำให้หมวกเกราะที่อยู่ในห้องที่เรย์อยู่เนี่ยดัน drop มาอยู่ที่คิจิมิซิตี้ที่ไคโลเรนอยู่พอดี ซึ่งนั่นเลยครับก็เป็นชะตากรรมสุดท้ายของหมวกเกราะ Darth Vader เท่าที่ผมรู้นะครับ ซึ่งมันไม่น่าจะกองตุ้มปุ๊กอยู่ตรงนั้นหรอก และก็มาที่หัวข้อต่อไปนะครับ นั่นก็คือรายละเอียดของชุดเกราะ ชุดเกราะของ Darth Vader เนี่ยนะครับจะทำจากวัสดุต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น obsidian plasteel durasteel และ plastoid และแหมถ้าเป็นเบสคาร์นี่แหลมเลย แต่ว่ามันจะโหดเกินไปเนาะ โดยรวมชุดเกราะของ Darth Vader เนี่ยมีการออกแบบหรือว่าดีไซน์ให้มีความน่ากลัวเป็นหลัก และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของจักรวรรดิกาแล็กติก แต่นอกเหนือจากภาพลักษณ์แล้ว ชุดเกราะนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ anakin skywalker สามารถรอดชีวิตมาได้จนถึงปัจจุบัน บริเวณเข็มขัดและแผ่นอกของ Darth Vader เนี่ยนะครับก็จะมีระบบควบคุมต่างๆ ที่คอยพยุงชีพ Darth Vader เพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายของเวเดอร์นั้นได้รับออกซิเจน สารอาหารและยาที่เพียงพอ ด้วยระบบนี้เลยครับก็ทำให้ Darth Vader สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมได้แทบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นในอวกาศหรือว่าในทะเล แต่ใช่ว่าชุดเกราะนั้นจะไร้เทียมทาน เพราะว่า Darth Vader นั้นก็ต้องการออกซิเจน และในชุดเกราะนั้นก็จะมีออกซิเจนที่จำกัดทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถอยู่ในสภาวะแบบนั้นได้ตลอดเวลา และตัวของเกราะก็มีแนวโน้มที่จะเสียหายสูงมาก เมื่อถูกแรงดันบีบอัดที่สูงเกินไป แต่ทว่าภายใต้ชุดเกราะนั้นคือผู้มีพลังหรือผู้ใช้ Force Darth Vader นั้นเนี่ยสามารถใช้ Force ในการทำให้ตัวเองเนี่ยทนต่อแรงกดดัน หรือว่าใช้ชีวิตในสภาวะต่างๆที่อันตรายได้ อ้อและสำหรับเวเดอร์เนี่ยก็มีมุกหนึ่งนะครับก็คือการปิดเครื่องช่วยหายใจ เพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถ stealth และย่องเข้าหาศัตรูได้แบบลับๆได้ เพราะว่าเฮียแกเวลาไปไหนเนี่ยก็ได้ยินเสียงหายใจมาตั้งแต่ไกลโหทำให้เฮียแกไม่สามารถ stealth ได้ แต่ถ้าจะ stealth ขึ้นมาก็มีแค่มุกปิดเครื่องช่วยหายใจเนี่ยแหละ แต่ปิดนานๆไม่ได้นะเดี๋ยวตุย แต่ยังไงก็ตามเวเดอร์นั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในชุดเกราะตลอดเวลา เพราะว่ามันจะมีช่วงที่เวเดอร์ได้พักผ่อนอยู่ใน bacta tank นั่นก็คือช่วงที่เขาพักผ่อนอยู่ใน Bacta Tank ช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เวเดอร์ผ่อนคลายมากที่สุด เพราะว่าตอนนั้นเป็นตอนที่เขาปลดเปลื้องทุกอย่างออกจากร่างกาย ไร้ซึ่งภาระใดๆ เพราะว่าเวลาที่เขาใส่เกราะเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ออกซิเจนที่ใช้เนี่ยก็มีจำกัด แต่ว่าภายใน Bacta Tank ออกซิเจนนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาในปริมาณที่เพียงพอ โดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องพึ่งชุดเกราะเลย และเวลาที่เฮียแกกินอาหารเนี่ยก็ต้องกินผ่านท่อนะครับ เพราะว่าด้วยความเสียหายของร่างกายทำให้เฮียแกเนี่ยไม่สามารถกินอาหารในวิธีปกติได้ และก็เดี๋ยวผมจะขอโฟกัสที่หมวกเกราะของ Darth Vader บ้างนะครับ หมวกเกราะของเขาเนี่ยสร้างจากโลหะผสมของ durasteel plasteel และ obsidian และก็ภายในหมวกนั้นก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยพูดระบบสร้างเสียงที่ทำให้เสียงของเวเดอร์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์และน่ากลัว ส่วนใหญ่มันก็มาจากเวเดอร์ที่เสียงไม่ค่อยดี เส้นเสียงของเขาเนี่ยได้รับความเสียหายหลังจากการดวลกับโอบิวัน และก็ตัวหมวกเนี่ยนอกจากใส่เท่ๆแล้ว มันจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อกับระบบประสาท โดยที่มันก็จะมีเข็มไปฝังในจุดต่างๆที่หมวกนั้นคุมไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณกระโหลกศีรษะ บริเวณกระดูกสันหลัง เพื่อให้เวเดอร์นั้นสามารถควบคุมร่างกายที่เป็น cybernetic ได้ และด้วยความที่ร่างกายของ Darth Vader ประกอบไปด้วย cybernetic เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือว่าส่วนต่างๆที่สำคัญทำให้ตัวเขานั้นเนี่ยสามารถถูกตัดขาดจากการควบคุมอวัยวะเหล่านั้นได้ และเมื่อ Darth Vader ถูกตัดขาด น้ำหนักหรือว่ามวลอันมหาศาลของชุดเกราะเนี่ยมันก็จะถาโถมใส่ร่างของ Darth Vader เพราะว่าชุดเกราะนั้นมันหนักเป็นอย่างมาก และแขนขาที่เป็น cybernetic ของเขา มันก็เป็นแค่เศษเหล็กที่กดร่างของเขาเอาไว้เท่านั้น แต่บังเอิญบังเอิญนะครับว่าชายที่อยู่ในชุดเกราะดันเป็นผู้ใช้ Force ทำให้ Darth Vader นั้นสามารถเอาชนะข้อจำกัดนี้ไปได้ ด้วยการใช้พลัง Force ในการพยุงร่างกายตัวเองเพื่อลดภาระของชุดเกราะ ด้วยเหตุนี้เลยครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Darth Vader สามารถกระโดดและลอยตัวทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นเหล็กทั้งแท่ง และก็มาที่เกราะส่วนลำตัวของเวเดอร์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่มีความแข็งแรงมากๆนะครับ ตัวเกราะก็มีการซ้อนทับกันหนาหลายสิบชั้น แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีโลหะผสมที่แข็งแรงมาก สามารถป้องกันเวเดอร์จากการระเบิดของอาวุธบางชนิดได้เลย และส่วนขาหรือว่าแขนของเวเดอร์เนี่ยก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าขาดหมด แขนหนึ่งข้างโดนเคานต์ดูกูตัด อีกข้างก็โดนอาจารย์ตัด แถมกับขาอีกสองข้างไปด้วย โดยที่แขนขาหรือว่าอวัยวะเหล่านั้นก็จะถูกแทนที่ด้วย cybernetic หรือว่าแขนขาเทียมนั่นเอง และก็ในส่วนของรองเท้า รองเท้าของ Darth Vader จะมีระบบแม่เหล็กที่ช่วยเขาเนี่ยสามารถยืนหรือยึดติดบนผิวโลหะได้อย่างง่ายดาย จากอุปกรณ์ต่างๆที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาชุดเกราะหมวกเกราะ มันก็ทำให้ Darth Vader มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และสูงอยู่ที่ สอง เมตร ถ้าจะพูดตรงๆเนี่ยก็ถือว่าหนักมากๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าแขนขาของเขาไม่ใช่เนื้อหนัง แต่ว่าเป็นเหล็ก และถึงแม้ชุดเกราะนี้จะดูไฮเทคหรือว่ามีเทคโนโลยีต่างๆที่ดีเยี่ยม แต่พอมันมาอยู่ต่อหน้าโจรสลัดอวกาศ droid ครัชมันก็กลายเป็นแค่เศษขยะ เพราะว่าพวกนี้มันก็เป็น droid นะครับ มันมองว่าชุดเกราะของ Darth Vader เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้ดูหรูหราหมาเห่าอะไร ถึงแม้ว่าเวเดอร์นั้นจะมีชื่อเสียงในฐานะอาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิ แต่ด้วยการสแกนชุดเกราะของ droid พวกนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่าชุดเกราะของ Darth Vader ทำมาจากชิ้นส่วนหรือว่าอะไหล่ทั่วไปทั้งสิ้น พวก droid เหล่านี้เนี่ยก็มองว่าชุดเกราะของเวเดอร์ไม่ได้มีชิ้นส่วนเทคโนโลยีต่างๆที่ล้ำหน้าไปมากกว่าพวก droid เลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าต้องโทษใครโทษจักรวรรดิที่สร้างชุดเกราะมาแบบนี้ หรือว่าเฮียเวเดอร์แกไปโมเพื่อที่จะให้หาอะไหล่เปลี่ยนได้ง่าย ๆ และนอกจากการเย้ยหยันว่าชุดเกราะของเวเดอร์นั้นถูกไม่ได้แพงอะไรเลย เราก็จะได้รู้อีกนะครับว่าชุดเกราะดังกล่าวเนี่ยมีช่องโหว่ที่ทำให้ถูกแฮกได้ และถ้าเวเดอร์โดนแฮกเกราะขึ้นมาเนี่ยแขนขาของเขา มันจะไม่ได้ขยับตามใจนึก และอีกทั้งผู้แฮกเนี่ยก็สามารถควบคุมเครื่องช่วยพูดของเวเดอร์ได้ แถมสามารถส่งข้อความ holo message ในนามของ Darth Vader ได้เลย อันนี้อันตรายเป็นอย่างมาก เอาจริงๆ ถึงแม้ว่าชุดเกราะของ Darth Vader จะไม่ได้ทนทานไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าความโหดเหี้ยมที่แท้จริง มันอยู่ข้างในอยู่ที่คนใส่นั่นแหละ ไม่ใช่ด้วยชุดเกราะ แต่ถ้าว่าเป็นพลัง Force อันมหาศาลของเขา ที่เหมือนกับระเบิดนิวเคลียร์เคลื่อนที่ ไอ้เจ้าชุดเกราะเนี่ยก็เป็นแค่สิ่งที่ทำให้ Darth Vader นั้นสามารถมีชีวิตต่อไปได้ และเป็นเครื่องมือที่ใช้เพิ่มโทสะและพลังด้านมืดจากความทุกข์ทรมานของตัวเองเพียงเท่านั้น และด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ Darth Vader มีพลังด้านมืดที่มหาศาลและยากที่จะหาใครต่อกร จนเขาได้กลายเป็นภาพจำของความน่ากลัวของจักรวรรดิ galactic Empire ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของชุดเกราะ Darth Vader Armor หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถมาเสริมเติมแต่งกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเพราะว่าบางจุดผมอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ ใครที่ฟิตๆเนี่ยก็สามารถมาแชร์ความรู้ได้อย่างเต็มที่เลยนะ ผมจะได้เรียนรู้ในจุดๆนั้นไปด้วย ส่วนตัวผมก็แฮปปี้มากๆเลยนะครับที่ได้ทำคลิป Star Wars นะ ถ้าพูดถึงชุดเกราะ Darth Vader เนี่ยก็ต้องพูดถึงหมวกใช่ไหมไหนใครมีหมวกของ Darth Vader ไว้ในครอบครองบ้างแล้ว มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในความฝันสูงสุดของผมเหมือนกันที่จะมีหมวกของ Darth Vader ไว้ในครอบครองด้วย ถ้าผมมีเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้จะมาอวดนะครับ และก็สำหรับคลิปนี้ที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าเก็บมันเอาไว้ สามารถแสดงมันออกมาผ่านการกดไลค์ กด sub กดคอมเมนต์หรือว่ากดอะไรก็ได้นะครับที่ทำให้ผมรู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ และผมจะได้ทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันอีกเรื่อยๆเลย และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็ต้องขอสดุดีเหล่า Membership ทุกท่านที่มีการสมัครเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเรา โดยก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันนะครับ Adios.